หมูนุ่มๆ แล้วก็เขาจุ่มแบบว่าจุ่มน้ำจิ้มขึ้นมาแล้วก็เอามาย่างใช่ไหมหอมมากแล้วก็นุ่มมากนี่ทุกคนอยากให้ดูใกล้ๆอ่ะ อืม ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีเน่ชาแนลจ้า มือเจ็บชีเน่ชาแนลพามากินหมูย่างเป็นอะไรที่หลายๆคนคงแบบต้องกินกันอยู่แล้วเนาะยิ่งตอนเช้าแต่ว่าหมูย่างที่นี่มีความเด็ดดวงแล้วก็อร่อยกว่าที่อื่นอร่อยกว่ายังไงเดี๋ยวเราพาไปชิมกันตอนนี้นะทุกคนชีเน่อยู่ที่โรงเรียนภารตะวิทยาลัยนะคะก็คือหรือว่าอยู่ตรงข้ามกับวัดอะไรนะ
วัดสุทัศน์ครับ
หรือทุกคน search จี พี เอส ได้เลยว่าหมูย่างอากงหรือ search ว่าไงนะลูก
โรงเรียนภารตวิทยาลัย
ถัดจากโรงเรียนมาเลยนะคะอยู่ตรงนี้เลยนะก็จะอยู่ตรงหัวมุมนะคะอยู่ตรงนี้แล้วก็ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึงหกโมงเย็นทุกคนให้รีบมาเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ร้านกันทุกคนระวังรถด้วยนะ ถึงแล้วค่ะหมูย่างอากงค่ะเอ๊ทุกคนสวัสดีค่ะคุณแม่ นี่ตอนนี้เราถึงแล้วโอ้โห กำลังแบบว่าคนเยอะแล้วก็ขายดีเลยทุกคนค่ะมามาถึงที่ร้านแล้วจะจดบิลยังไงคะแม่
จ้ะจดออเดอร์ค่ะ
จดออเดอร์นะคะทุกคนค่ะแล้วมาจดออเดอร์กันดีกว่าเนาะมา
ค่ะขาเรียกรถได้เลยนะคะ คุณปิยพัฒน์นะคะ ยอดทั้งหมดนะคะสามสามร้อยหกสิบสี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ สะดวกโอนเข้าเคแบงค์ไหมคะ
อืม อ๋อทุกคนค่ะก็คือสามารถนะคะโทรมาที่เบอร์ร้านได้นะคะแล้วก็
สี่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ หมูปิ้งสิบไม้
มาที่ร้านก็ได้นะคะ
ไอ้หมูปิ้งยี่สิบไม้สองร้อยสี่สิบ
แม่อันนี้เรามีแบบว่า foodpanda LINE MAN อะไรอย่างงี้ไหม
ทอดมันสิบไม้ร้อยยี่สิบบาทนะคะแล้วก็
อ๋อเราไม่มีก็คือโทรแล้วก็ให้ไรเดอร์มารับนะคะที่หน้าร้านนะคะ
เอ่อเอ็นหมูห้าสิบบาทไอ้ขอโทษเอ็นหมูห้าสิบบาท
เดี๋ยวมาถามแม่ว่าที่ร้านเรามีอะไรเด็ดๆแล้วก็มีอะไรขายบ้างแม่แนะนำหน่อยว่าร้านมาร้านเราต้องกินอะไรบ้าง
โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
หมูปิ้งค่ะ
หมูปิ้ง
เป็นอะไรนะ
Signature ค่ะ
หมูปิ้งเป็น
แล้วก็มีทอดมันปิ้งค่ะ
อืม
แล้วทอดมันเป็น
ทอดมัน
ค่ะ แล้วก็มีเอ็นหมู
สิบห้านะ
เอ็นเนื้อค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นหมู
แล้วก็อะไรเพิ่ม
แล้วก็ไส้กรอกแดงค่ะ
โอ้โหทุกคนค่ะ
ฮอทดอกอันนี้เท่าไหร่ฮอทดอกสิบไม้
เราจะต้องกินทุกอย่างเลยนะคะวันนี้เนาะแต่ที่สำคัญคือเด็ดดวงคือหมูปิ้งใช่ไหมแม่
ใช่
แล้วก็เลยสิบห้า
หมูปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้งอากงเนี่ยคือต่างจากที่อื่นยังไงจุดเด่นของเราที่แบบอุ้ยมาแล้วต้องกินให้ได้เลยอย่างเงี้ยแม่
ค่ะ หมูปิ้งของเรานะคะเป็นใช้ส่วนของสันคอค่ะ
นะหมูปิ้งยี่สิบไม้เหมือนเดิม ฮอทดอกสิบห้าไม้สิบไม้
มันจะนุ่มไม่แข็งกระด้างค่ะ
ไส้กรอกแดง
นุ่มแต่ว่าไม่มีมันเหรอแม่
แล้วมีอะไรอีกจ๊ะ
มีมัน มันในตัว มันไม่ได้มันเป็นก้อน ๆ น่ะค่ะ
เป็นลายๆมาจากสันคอ
ใช่ค่ะ ของเราเวลาปิ้งเสร็จแล้วเราก็นำมาจิ้ม ใช่ไหมคะ จิ้มเสร็จแล้วเราก็มาปิ้งต่ออีกรอบหนึ่งค่ะ
อืม
แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวกับพริกไทยค่ะ
อ๋อ โอ้ยทุกคนเขามีน้ำจิ้มสูตรพิเศษก็คือจุ่มจิ้มย่างย่างจิ้มจุ่มราดกระทงกระเทียมพริกไทยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
วันนี้ซื้อหวยเลขอะไรบอกหนูก่อน เลขอะไรเร็วๆหวยจะออกแล้ว
สี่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 
สี่สี่ซื้อเท่าไหร่นะ
ห้าบาท
ห้าบาทโทษถังซื้อข้าวสารได้ถังนึงไหมเนี่ย ก่อนที่จะมาดูนะคะเขาย่างนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเรามาสั่งออเดอร์กันเขียนออเดอร์กันก่อนนะคะ แม่เวลาเขามาสั่งเขาต้องสั่งเขียนว่ายังไงอะ
ก็จะเป็นหมูปิ้งก็จะเขียนว่าหมูปิ้ง
เออ
ทอดมันก็จะเขียนว่าทอดมันนะคะแล้วก็จะเป็นลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นหมูลูกชิ้นหมูแล้วก็ไส้กรอกแดงแต่ signature ของร้านก็จะเป็นหมูปิ้งและทอดมัน
โอเค
นะคะพี่
ก็คือทุกคนถ้าไม่รู้จะยังไงก็คือทุกอย่างอย่างละห้าไม้ก็คือจบนะคะทุกคน
ตามด้วยมันสิบเอ็นหมูห้า
อ่ะโอเค อ้าวแม่ไม่ใช่ของหนูใช่ไหม <laughs> บอกออเดอร์ใช่ไหม อ้าวหนูก็งงไปด้วยอ้าวทุกคนเดี๋ยวเราเขียนนะคะทุกอย่างอย่างละห้าจ้า แค่นี้แหละเขียนชื่อนะคะชีเน่อย่างละสี่โอเคแล้วถ้าทุกคนถ้ามุดใครมานะหิวน้องหิวน้ำเขาก็มีน้ำอยู่ทางด้านหลังเด้อสั่งได้เลย เออนี่เห็นนะมีนงมีน้ำไม่รู้สองร้านร้านเดียวกันหรือเปล่าร้านเดียวกันเนาะไม่ตีกันนะ ไม่ตีเนาะหันไปฟุบทีเดียวตีกันวุ่นหมดเลยนะ อ้าวไม่ตีนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะคะเขาปิ้งหมูปิ้งลูกชิ้นปิ้งนู่นปิ้งนี่นะคะแม่เราเขียนเสร็จแล้วเราไปไหนต่อ
ค่ะก็ส่งบิลทางด้านนี้เลยค่ะเราก็จะรันให้ตามคิวนะคะ
อ่า เราจะส่งบิลให้นางงามจักรวาลหรือว่านางสาวสยามของเรานะคะทางด้านนี้ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าทุกคนค่ะว่ามันฉ่ำขนาดไหนเราต้องเริ่มต้นจากทางนี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเป็นหมูนะคะทุกคนแล้วก็มาปิ้งอย่างนี้ทุกคนดูดิ
ลงออเดอร์ก่อนนะคะ มีหมูปิ้งมีทอดมันเนี่ยค่ะลงออเดอร์ตรงนี้เลยค่ะ
น่ากินมากเลย นี่
ด้านนี้เลยจ้ะ
ก็คือย่างย่างให้สุกก่อนใช่ไหมคะอ๋อย่างสุกแล้วทุกคนค่ะแล้วก็จะมาจุ่มน้ำน้ำน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มจุ่มน้ำจิ้มนะคะแม่ แม่หันมามองเลยจุ่มน้ำจิ้ม
คิดอะไรอีก
แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเลยแม่แล้วก็ขึ้นมาทางด้านนี้นะคะอืมอันนี้ก็คือแบบว่า ฉ่ำๆทุกคนนี่กำลังแบบแค่นี้ก็น่ากินแล้วนะนี่อ่าเสร็จทุกคนเขาก็จะมาพักนะคะ
แล้วก็เป็นหมูสองเอ็นเนื้อสองค่ะ
นี่แล้วตอนนี้แม่เขาก็กำลังย่างเรื่อยๆทุกคนเราก็จะขึ้นมาแบบนี้นะใส่ถุงแบบนี้นะไม่ใช่ว่าใส่ถุงไปกาเออเขาเรียกว่าหนังสือกระดาษหนังสือพิมพ์เด้อเขามีแบบว่าถุงรองอีกอีกชั้นหนึ่งนะคะแล้วตอนนี้ก็คือปิ้งเรื่อยๆนี่แบบนี้นะคะเห็นไหมเออถ่ายนางเยอะๆหน่อยนางเป็น fc นางติดตามอยู่ในช่องนะ
ใช่
แฟนตัวยง นี่ราดด้วยนะคะกระเทียมนะคะแล้วก็พริกไทยจ้า
พี่ลืมใส่ด้วย
แล้วก็หยิบใส่ถุงค่ะ ย่างกันร้อนๆนะคะทุกคนตามออเดอร์ตามคิวนะคะใครมาถึงก็เขียนออเดอร์นะคะเขียนออเดอร์เสร็จแล้วทางด้านนี้นะคะก็สามารถไปสั่งน้ำรอแล้วก็ยืนรอกันได้เลยทางบริเวณนี้นะคะ
เนี่ย
ชิ้นหมูกี่ไม้ห้าไม้
เหลือแค่นี้นะ
ตอนนี้คุณพี่บอกว่าให้เช็คทอดมันด้วยนะคะเพราะว่าทอดมันจะหมดแล้วเออแล้วดูออเดอร์เยอะมากแม่
หมูปิ้งทอดมันของคุณหมดแล้ว
แม่ปกติรอคิวกันประมาณกี่ชั่วโมงคะเนี่ย
ค่ะ ถ้าออร์เดอร์ไว้ก่อนก็ไม่นานค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ออร์เดอร์ไว้มาหน้าร้านก็ประมาณเกือบชั่วโมงอะค่ะ
เกือบชั่วโมงหนึ่งถ้าวันไหนฟุกๆมาคนเยอะๆก็
สองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมงนะคะแต่แนะนำให้โทรมาก่อนทุกคนโทรมาแล้วก็มาเอาด้วยนะแม่เนาะโทรมาแล้วไม่ใช่มาหลอกเนาะ อุ้ยเป็นอะไรมากไหมคะลูกอุ้ยอีเพชรมึงไวเลยนะผู้ชายเนี่ย
ไม่ใช่
พุ่งพุ่งยิ่งกว่าการทำงานอีกนะ แหม
พี่ต่อยสวัสดี
ไฟลุกเลยค่ะตอนนี้ไฟลุกเลยค่ะ
ไปไหนเนี่ย เหรอ อันนี้ทำทำบินไหนอยู่เนี่ยทำบินนี้อยู่ใช่ไหม
อู้ จุ่มจ้าแล้วก็ขึ้นใหม่ค่ะดูดูทุกคนดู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 
ทำบินนี้อยู่ใช่ไหม เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเดี๋ยวต่อโอเคโอเคโอเคอ่ะงั้นต่อคนนี้ให้เขา
โห
นี่ของเฮียใหญ่ค่ะ
จ้ะ
แม่ขาร้านเราเปิดมานานหรือยังคะ
ค่ะ ที่ร้านเรานะคะ เปิดมาเป็นเวลา หกสิบห้า ปีค่ะ
โอ้ คือแม่แม่ขายมาตั้งแต่ตอนนั้นเหรอหรือยังไงเอ่ย
อ๋อ เป็นของพ่อ อากงขายก่อนค่ะ แล้วก็มาเป็นพ่อขายค่ะ
อ๋อแสดงว่าน้ำจิ้มอันนี้ก็เป็นสูตรของอากงเลยไหม
ใช่ค่ะ
ว้าวทุกคนค่ะน้ำจิ้มคือแบบยั่วมากนี่ทุกคนเดี๋ยวจะตักให้ดูนะคะขออนุญาตคุณแม่แล้ว
เนี่ย เจ็ดไม้ของเฮียกับหมูสิบไม้
มีไส้กรอกสิบไม้
นะ นี่เป็นน้ำจิ้มนะคะที่เขาเอามาจุ่มนะคะแล้วก็ไปย่างนะคะ
ไม่มีเขาไม่เอาแล้วอะ ไส้กรอกเขาไม่ได้เอาแล้วนี่
เข้มข้นมากทุกคนน่ากินมาก
นี่มีไส้กรอกสิบไม้ด้วย
ขีดออก
ตอนนี้คือแบบออกไม่ทันเลยทุก
ขีดออกไปแล้ว
ไม่ไม่เอาเอาเอา
คน ออเดอร์คือเยอะมากนะคะ
หยิบมาเลยค่ะ
แม่เคยนับไหมว่าวันหนึ่งเราขายได้กี่ไม้
เจ็ดร้อย ไม้ได้ค่ะ
โอ้โหประมาณวันหนึ่งเจ็ดร้อยปกติแม่ปิดกี่โมงอะคะ
โดยประมาณ ปก ปกติเปิดร้านนะคะ สิบเอ็ด โมงค่ะ จนถึง หกโมงเย็นโดยประมาณค่ะ
อ๋อถ้าแม่ขายถึงประมาณเที่ยงคืนก็จะไปวันหนึ่งประมาณสักสองพันไม้นะคะ ไหวไหมคะแม่
ไม่ไหวค่ะ เพราะว่าคนเสียบที่บ้านแม่ก็อายุ เจ็ดสิบห้า แล้วค่ะ
เอาจริงเหรอแม่
ค่ะ เป็นคนทำทอดมันเองด้วยค่ะ
อ๋อก็คือเขาทอดมาแล้วก็เป็นคนทำเองนะคะทุกคน
ทำเองค่ะ หมูปิ้งเสียบเองไม่ได้รับ
ไม่ได้รับมานะแล้วก็คนเสียบอายุเจ็ดสิบห้าทุกคนค่ะไม่ได้แพงเลยเมื่อเปรียบเทียบกับพนักงานของทางร้านแล้วนะคะเดี๋ยวเรามารอชิมของเราดีกว่าทุกคนรอประมาณสักหนึ่งชั่วโมงได้ชีเน่ว่าอ่ะลาดอีกแล้วจ้า
ผัดหมูกี่ไม้
เอาทุกคนระหว่างรอก็มาซื้อน้ำนะเนี่ยน้ำอยู่ตรงข้ามนะ
พูดเองนะ พูดเองนะพูดเองนะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่และหลักที่ห้า
สวย
ตอนนี้ก็คือแม่กำลังนั่งลุ้นหวยนะคะ
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ผู้ที่จะทำหน้าที่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ
เงินทั้งหมดที่ซื้อที่เก็บสะสมมาหนึ่งเดือนนะคะ
หลักหน่วยคือ
ก็จะหมดไปกับวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่
นาย จารุศิริ
ถูก
สิบหก
พจน์
ถูก วัน วันนี้จะถูก
ประธานกรรมการบริษัทสิริเอนจิเนียริ่งแอนด์ซัพพลายจำกัด
อ่ะเดี๋ยวดูว่าแม่จะถูกหรือเปล่าสองตัวเรามารุ้นกันนะคะ
รางวัลเลขท้ายสองตัว
อุ้ย
ยังไม่บอกเลย
งวดวันที่สิบศูนย์สาม
ศูนย์สามศูนย์สาม
รางวัลรางวัลละหกล้านบาท
ตืดตืดขายน้ำใหญ่เลยจ้ะ หมดแล้วจ้ะ
รางวัล รางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
งวดนี้หมดไปแล้วครึ่งหนึ่ง
เงินรางวัล
แม่
ลอตเตอรี่เปิด
รางวัลละหนึ่ง
มา
รางวัล
แสนบาท
ม่าเขาลดราคานะที่แมคโครน่ะ อันนี้ของหนูหมดเลยเหรอ
ใช่
อุ๊ยตายแล้วทุกคนเยอะอยู่นะฉันต้องให้พี่พีทมากินแล้วมั้งเนี่ยเยอะขนาดนี้เนี่ย
เอามาสองร้อยพอดี
ของเรานะคะทุกคนสองร้อยนะคะได้ส่วนลดนิดหน่อยนะคะแม่ใจดี แม่หนูมียี่สิบอ่ะ
ได้
สองร้อยบาทอ๋ออ๋อก็คือก็คือฟรีไม่ได้แต่โอนได้
โอนได้ค่ะบัญชีว่าง โอนได้ค่ะ
จ่ายนะคะทุกคนสองร้อยบาทแม่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอถ่ายรูปหน่อยดิ
นี่ทุกคนค่ะได้ถ่ายรูปก็ได้แม่
ถ่ายรูปหน่อยสิ
ถ่ายรูปสองร้อยเท่ากับแม่คืนหนูมาสองร้อย
แม่ตายแล้วคืนก่อนเอานี้เจ้าของก่อน
<laughs> อ่าทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะมาทานกันได้นะคะหมูปิ้งอากงนะคะอยู่ตรงไหนนะแม่โรงเรียนอะไรนะ
ค่ะข้างโรงเรียนพลตะค่ะ
หรือ search จี พี เอส ว่าหมูปิ้งสูตรอากงก็จะพามาถึงเลยจอดรถได้เลยนะคะแต่ว่าโดนล็อกล้ออย่าลืมมานะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปชิมกันจ้า ระหว่างที่รอตากล้องนะทุกคนไป insert นะชีเน่ก็กินไปไม้ครึ่งแล้วนี่ทุกคนอยากให้ดูใกล้ๆอ่ะ นี่ รสชาตินะคะก็จะออกแบบว่าหมูนุ่มๆแล้วก็เขาจุ่มแบบว่าจุ่มน้ำจิ้มขึ้นมาแล้วก็เอามาย่างใช่ไหมน้ำจิ้มก็จะออกรสชาติแบบ ไม่เผ็ดมากทุกคนแล้วก็จะออกเปรี้ยวเค็มหวานออกสามรสอ่ะแล้วพอโรยพริกไทยก็กระเทียมลงไปอ่ะหอมมากแล้วก็นุ่มมากนี่ทุกคนอยากให้ดูใกล้ๆอ่ะอืม หืม มีมันแทรกกันหน่อยเห็นไหมคือหมูปิ้งมาละสิบสองแล้วก็อย่างอื่นขายมาละสิบเนาะจริงๆมีข้าวเหนียวห้าบาทแต่ว่าข้าวเหนียวหมดแล้วนะทุกคนมาไวๆนะมาครับประมาณบ่ายๆกำลังดี อ๋อ อีกหนึ่งอย่างที่พลาดไม่ได้ก็คือนี่ ทอดมันค่ะทุกคนดูดิความกระเทียมความพริกไทยแน่นๆ หืมเค็มๆหวานๆเขาบอกว่าเป็นสูตรที่ทำเองเนาะ เอ็นเนื้อจ้าหูความแบบว่าเอ็นเนื้อนะ อือหือนุ่มมาก คือว่ามันจะเหนียวอะฉันกัดไปเต็มที่จนได้ยินเสียงฟันกรึบอะ เป็นเนื้อนุ่มมากๆคนต้องลองนะหนึ่งอย่างเลยนี่เอ็นหมูจ้า ลูกชิ้นแดง อืมลูกชิ้นแดงก็เป็นลูกชิ้นแดงทั่วไปที่เขาเอามาใช้แบบมาทอดเนาะอันนี้ก็ทั่วไปแต่สามสิ่งทุกคนที่บอกว่าแนะนำเลยนะเอ็นเนื้อทอดมันหมูย่างสูตรอากงเป๊ะมากทุกคนดูตอนนี้รสแบบยังแน่นอยู่เลยใครอยากมานะคะทุกคนค่ะแวะมาได้นะคะ search จี พี เอส หมูย่างอากงจ้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ชีเน่ด้วยนะคะมาแล้วนะคะ